สวัสดีค่ะ เรามาดู เรื่องของพื้นที่กันต่อนะคะ สมมุติว่าเราจะต้องการหาพื้นที่ใต้กราฟ เราก็มีฟังก์ชันที่มีความต่อเนื่องนะคะ ฟังก์ชัน f แล้วเราก็สมมุติว่าฟังก์ชัน f เนี่ยนะคะ ค่าของฟังก์ชัน f เนี่ย มากกว่า0นะคะนะก็คือว่าอยู่เหนือแกน x นะคะ แล้วเราก็บอกว่าเราต้องการหาพื้นที่นะคะ ที่ อยู่ภายใต้เส้นโค้ง f นะคะ จากช่วงปิด จาก a ถึง b นั่นก็คือค่า x ของเราเนี่ยนะคะ มากกว่าเท่ากับ a แต่ว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ b อยู่ในช่วงนี้นะคะ เรามาดูว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือว่า พื้นที่แรงเงาสีแดงตัวนี้นะคะเป็น จะหายังไง นั้นถ้าเกิดว่าฟังก์ชัน f ของเราเนี่ยอยู่เหนือนะคะ แกน x ก็คือมีค่ามากกว่า0หรือว่ามากกว่าเท่ากับ0เนี่ย เราจะได้เลยว่าพื้นที่ใต้กราฟของเราเนี่ย นะ ข้อสังเกตก็คือพื้นที่ของเราเนี่ยจะต้องเป็นบวกนะหรือว่าน้อย ค่าที่น้อยที่สุดก็คือ ต้องเท่ากับ0นะคะนั้นไอตัวพื้นที่ของเราก็คืออินทิเกรต จาก a ถึง b ของฟังก์ชัน f(x) dx นี้ตรงๆอย่างนี้เลยนะคะนะอันนี้ก็คือว่า เป็นการหาพื้นที่ ใต้กราฟนะคะนะ ที่อยู่เหนือแกน x อันนี้ก็คือว่าจะเป็นกรณีที่1นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่ของเรานั้น อยู่ใต้แกน x ถ้ามันเป็นรูปนี้ขึ้นมา สมมติว่าเป็นกราฟ g ของเรา นะคะหาเหมือนเดิมจากช่วงปิดจาก a ถึง b นะคะ แต่ว่ากราฟของเรานั้นอยู่ ใต้แกน x นะคะนะ อันนี้ก็คือค่า g ของเราเนี่ยนะคะนะ ฟังก์ชัน g ของเราเนี่ย มีค่าน้อยกว่า0นะคะ เวลาค่าของเราเนี่ยนะคะ อินทิเกรตออกมาเนี่ยนะคะ จาก a ถึง b เนี่ย เนื่องจากค่า ฟังก์ชัน g เนี่ยมันน้อยกว่า0ดังนั้นไอ้ค่าอินทิเกรตตัวเนี้ยมันจะติดลบ แต่เราอย่าลืมว่าค่าพื้นที่ของเราเนี่ย จะต้องเป็นบวกเสมอนะคะแล้วเราต้องใส่ ลบเข้าไปนะซึ่งไอ้เจ้าลบอินทิเกรตจาก a ถึง b เนี่ยนะคะเราสามารถที่จะ สลับตำแหน่งกันนะคะระหว่างขอบเขตบนกับขอบเขตล่างก็ได้ดังนั้นลบอินทิเกรตจาก a ถึง b เนี่ยเราก็จะได้ว่าคืออินทิเกรตจาก b ถึง a นั่นเองนะคะของฟังก์ชัน gx dx ก็คือฟังก์ชันที่อยู่ใต้แกน x นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขั้นที่1ของการหาพื้นที่ใต้กราฟนะคะก็คือวาดรูปนะคะนะ การหาพื้นที่นะคะ อาจจะที่ปิดล้อมหรือว่า ระหว่างเส้นโค้งของเราเนี่ยนะคะนะ งั้นการหาพื้นที่ของเราเนี่ยนะคะ step ที่1นะหรือขั้นตอนที่1ก็คือวาดรูปนะคะ วาดรูปกราฟของเราอะนะคะจะมีกี่กราฟก็ตาม f g อะไรก็ว่าไปนะคะ พอเราวาดรูปแล้วเรารู้แล้วว่าพื้นที่ของเราจะอยู่ระหว่างช่วงไหนถึงช่วงไหนนะคะนะ งั้น step ที่2เนี่ย เราก็จะ หาขอบเขตนะคะนะ หรือว่าระบุขอบเขตนะคะ ของ พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าของเรา นะคะนะ ก็คือว่า x ของเราอะนะคะ วิ่งจาก ช่วงไหนไปช่วงไหนนะคะแล้วก็ เราก็ดูว่า y ของเราเนี่ยจากฟังก์ชันไหนไปช่วงไหนนะคะนะ เราอาจจะสร้างขอบเขตมาก่อนแล้วก็ดู ไอตัวช่วงกราฟของเราใช่ไหมนะคะนะ ประมาณนี้นะคะนะจาก f ถึง gx สมมุติว่า gx ของเรามากกว่า fx นะคะนะ พอเราได้ออกมาแล้วนะคะว่าสามารถหาขอบเขตว่า x จากช่วงไหนเนี่ยนะคะอาจจะต้องหาจุดตัดนะคะ เราอาจจะต้องหาจุดตัดก็ได้ถ้าเขาไม่ได้บอกช่วง x มาให้แต่ว่าบอกแค่ว่าปิดล้อมอะไรเนี่ยนะเราอาจจะต้องหาจุดตัดแล้วก็หาขอบเขตนะคะ เสร็จแล้วเราก็ขั้นที่3เราก็ ใส่ขอบเขตนะคะ นั่นก็คือ นะคะก็จะได้ออกมาว่าดังนั้นพื้นที่ของเรานะคะ ก็คืออินทิเกรตจาก a ถึง b ใช่ไหมสมมติว่าเราได้ออกมาหน้าตาอย่างนี้นะคะ จาก gx นะคะ ลบด้วย fx dx นะคะนะ หรือว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะหา ตัว ขอบเขต x ไม่ได้แต่เราสามารถไประบุขอบเขต y ได้นะคะก็คือกรณีนี้ สมมติว่าตัวเนี่ยนะคะเรารู้ว่า y ของเราจาก c ถึง d แต่เราไม่รู้ฟังก์ชันของ x แต่เราไปรู้ว่า ฟังก์ชันของ y เนี่ยหน้าตาอย่างนี้นะคะนะ โอเคเราอย่างนี้นะคะถึง นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวพื้นที่ของเรา นะคะนะพื้นที่ของเราตรงนี้ กับตัวนี้เหมือนกันนะตัวนี้ก็คือพื้นที่ที่เราจะหาตัวนี้ นะคะนะ เราก็สมมุตินะคะอันนี้ก็จะเป็น มันจะเขียนในรูปของนะคะ hy กับ h นะอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ x ก็คือ h 1 y ละนะคะเขียนในรูปตัวนี้ก็คือว่า นะคะ เขียนเราเขียนในรูปของ x ไม่ได้แต่เราเขียนในรูปของ x กับตัวแปร y ได้ แล้วก็รู้ว่า ค่าของ y เนี่ยวิ่ง จาก c ถึง d นะคะนะเพราะฉะนั้นไอตัว พื้นที่ของเราเนี่ยมันจะเป็นว่าอินทิเกรต จาก c ถึง d เนี่ยเทียบกับ y แทนใช่ไหมซึ่ง y ของเราเนี่ยนะคะก็จะวิ่งจากเส้นสีเขียวทางซ้ายนะคะไปยังเส้นสีเขียวทางขวาซึ่งเราก็เอาตัวที่มากตั้งใช่ไหม ก็คือ h 2 y ลบด้วย h 1 y ประมาณนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะหา อินทิเกรตเทียบกับ x หรือเทียบกับ y นะคะนะ พอเราได้แล้วเนี่ยนะคะเราก็จะได้ว่า เราก็ทำการอินทิเกรตนะคะนะ อินทิเกรตซึ่ง สิ่งที่เราจะต้องได้เนี่ยพื้นที่ของเราเนี่ยจะต้องมากกว่า0นะคะ แล้วหน่วยก็จะเป็น ตารางหน่วยนะคะ หรือ unit กำลังสองนั่นเองก็แล้วแต่ว่าหน่วยของเราจะเป็นอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นที่สำคัญเนี่ยนะคะอันแรกเราจะต้อง วาดรูปนะคะนะจะต้องวาดรูปออกมานะคะนะ แล้วก็หาขอบเขตนะคะใส่ขอบเขตก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นเทียบอินทิเกรตเทียบกับ x หรือเทียบกับ y แล้วก็ทำการอินทิเกรต นะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าขอบเขตของเรามันไม่เหมือนกันทั้งก้อนอ่ะเรามาดูนะคะนะ อย่างเช่นว่าเมื่อกี้เรามีใช่ไหมอันนี้กรณีที่1ของเราก็กราฟเราอยู่เหนือแกน x ทั้งก้อน หรือกรณีที่2ของเราก็คือกราฟเราอยู่ใต้แกน x ทั้งก้อนนะคะ คราวนี้ก็คือมาดูกรณีที่3นะ ถ้ากราฟเรานะคะ บางช่วงเนี่ยอยู่เหนือแกน x นะคะนะบางช่วงอยู่ใต้แกน x ก็มาดูนะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะนะ อ่ะ หาจากช่วงสมมติเรา a ถึง b อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวพื้นที่ของเราก็จะ เอาช่วงที่ปิดล้อมนะคะด้วย เส้น โค้ง f ของเรานะคะนะ กับแกน x นะคะนะ เพราะนั้นเราต้องหาจุดแบ่งตัวนี้ละนะคะก็สมมติว่าให้เป็นจุด C นะคะ งั้นเราก็จะต้องแบ่งพื้นที่ของเราออกเป็น พื้นที่ย่อยนะคะ เพราะนั้นพื้นที่รวมของเราก็จะเป็น พื้นที่ย่อยมารวมกันก็แล้วแต่ว่าเราจะมี กี่พื้นที่ย่อยกี่ area ย่อยนะ นั้นจะเห็นว่าพื้นที่ A1 เนี่ยมันอยู่เหนือแกน x ถูกไหมเพราะนั้นก็โอเค x ก็ integrate จาก a ถึง c นะคะ fx dx นะคะ แล้วก็พื้นที่ อันที่2ก็คือ integrate จาก c ถึง b นะคะ แต่ เป็นไงคะพื้นที่ที่2อยู่ใต้แกน x ถูกไหมนะคะเพราะฉะนั้นต้อง ใส่ลบ นะคะ ใส่ลบนะคะ งั้นเราก็จะได้ออกมาว่า พื้นที่ของเรานั้น นะคะคือ integrate จาก a ถึง c นะคะ แล้วก็ลบ integrate จาก c ถึง b นะหรือว่าถ้าเราอยากจะให้เป็นบวกเนี่ยเราก็ สลับตำแหน่ง integrate นะคะ ลบ c ถึง b ก็กลายเป็นบวกนะคะ b ถึง c ซึ่งระวังนิดนึงนะคะ ว่าตัวเนี้ย มันไม่เท่านะ กับถ้าเรา integrate ไปเลย เพราะว่าค่าตัวเนี้ยมันก็จะมีทั้งบวกแล้วก็ลบใช่ไหมแต่ว่าพื้นที่ของเราจะต้องเป็นบวกอย่างเดียวตรงเนี้ยนะคะกรณีนี้ถ้ามันมีหลายช่วงก็เป็นไงคะก็หาจุดแบ่งย่อยออกไปนะคะแล้วก็พื้นที่ก็มาหารวมกันอันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของนะคะการหาพื้นที่ ระหว่าง นะคะเส้นโค้งอ่ะเราลองดูสักตัวอย่างหนึ่งละกันนะคะจะได้เห็นภาพก็จะยกตัวอย่างที่เขาไม่บอกจุดมาให้นะคะนะ แต่ว่าเราก็ต้องหาจุดตัดเองเอาตัวอย่างที่ง่ายๆแล้วกันนะคะ ก็บอกว่า มีเส้นโค้งสองเส้นนะคะ เส้นที่1ก็คือสมการพาราโบลา y เท่ากับ x กำลังสอง แล้วก็เส้นที่2ก็เป็นเส้นตรง y เท่ากับ x นะคะนั้นเราก็จะต้องหา จุดตัดเองนะคะเพราะนั้นเทคนิคเนี่ยบอกว่า step ที่1วาดรูปนะคะแล้วถ้าเป็นรูปที่ ง่ายๆเช่นเส้นตรงวงกลมพาราโบลาไฮเปอร์โบลาอะไรอย่างที่วาดได้ก็จะไม่วาดรูปมาให้ตอนสอบแต่ถ้าเป็นรูปที่ซับซ้อนขึ้นเช่นกำลัง3กำลัง4อะไรอย่างเงี้ยหรือกำลัง2ที่มัน ซับซ้อนเนี่ยนะคะ โจทย์ก็จะวาดรูปมาให้แต่เราก็ต้องหาจุดตัดเองนะคะมาดูนะคะงั้นเรามีเส้นตรงนะคะ เส้นตรง y เท่ากับ x ก็คือเส้นตรงเส้นสมมาตรหรือเส้นที่มันเหมือนกระจกสะท้อนนะคะนะของการหาฟังก์ชัน inverse หรือฟังก์ชันผกผันเนี่ย แล้วก็เส้นโค้งพาราโบลา นะคะนะ ก็ต้องหาจุดตัดเองนะคะนะ หาจุดตัดเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวพื้นที่ นะคะนะ ตัวพื้นที่ นะคะตัวพื้นที่ที่เราจะหา แล้วเราก็หาจุดตัดใช่ไหมคะก็มีสมการที่1กับสมการที่2นะคะนะ ก็จับเอา2สมการมาเท่ากันก็ได้เพราะต่างคนก็ต่างเท่ากับ y นะคะนะ แล้วก็ ย้ายข้างเพราะระวังนะถ้าเกิดว่าเราเอา x ไปหารเลยเนี่ยนะคะ ก็เราก็จะ ลืมกรณีที่ x มันเป็น0นั้นเราใช้วิธีการเราย้ายข้างแล้วเราก็แยก factor นะคะซึ่งเราจะได้ x ออกมา2จุดนั่นก็คือจุดตัดของเราถ้า x เป็น0 y เป็น0ถูกไหมกับถ้า x เป็น1 y เป็น1เราก็จะได้จุด2จุดนะคะ จุด0 0จุดนี้นะกับจุด1 1นะคะนะ แล้วเราจะเห็นว่า x ของเราเนี่ยนะคะ วิ่งจาก0ไป1นะคะ ส่วนค่า y ของเราเนี่ย จะอยู่ระหว่างสมการเส้นตรงนะคะเราดูนะว่าไอ้เจ้า y ของเรามันวิ่งจากอะไรวิ่งจากเส้นสีเขียวนะคะก็คือ y ของเราเนี่ย น้อยกว่าเส้นตรงนะคะค่า y ของเราน้อยกว่าเส้นแต่ว่ามากกว่าค่าพาราโบลานะคะ งั้นเราก็จะได้ว่าตัวพื้นที่ของเรานะคะ x วิ่งจาก0ไป1นะคะนะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะ มองนะคะมองเป็นตัว พื้นที่ของเราตัวนี้นะคะ แล้วก็ y ของเราตัวไหนมากกว่ากันเราเอาตัวที่มากตั้งนะคะลบด้วยตัวที่น้อยกว่า ก็คือว่าสีแดงมากกว่าใช่ไหมคะค่าสีแดงมากกว่าดูจากกราฟนะคะ งั้นเราใช้วิธีการวิ่งลูกศรวิ่งนะคะตามแนวแกน y นะคะ แล้วก็ x ก็วิ่งตามแนวแกน x นะคะ ก็ได้ว่า x นะคะวิ่งจาก0ไป1อินทิเกรตเทียบกับ x นะคะนี่เราอาจจะทำ เดี๋ยวเราลองทำให้ดูทั้งสองแบบก็คืออันนี้ก่อนอันนี้จะเห็นว่า ความยากเนี่ยจะอยู่ที่เราใส่ ขอบเขตของอินทิเกรตแล้วก็ฟังก์ชันที่จะอินทิเกรตแต่ว่า ฟังก์ชันที่จะมาอินทิเกรตเนี่ยจะไม่ได้ยุ่งยากมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานี้เราจะเน้นที่ว่า เราเขียนขอบเขตเป็น นะคะเขียนฟังก์ชันที่จะอินทิเกรตเป็นนะคะ ก็อินทิเกรต สมการพหุนามธรรมดานะคะนะ แล้วก็ ใช้ กฎ หลักมูลพื้นฐานนะคะบทที่2แล้วก็อินทิเกรตแล้วก็หาแทนค่า x จาก0ถึง1เพราะนั้นเราก็คือแทนค่า x ด้วย1แล้วก็ลบแทนค่า x ด้วย0นะคะ ก็ได้ออกมา นี้ว่าจะทำให้ดูอีกแบบหนึ่งก็คือว่า ถ้าเราจะ อินทิเกรต เทียบกับ y นะคะนะ มันต้องได้คำตอบเท่ากันนะคะ หรือถ้าเราจะอินทิเกรตเทียบกับ y นะคะนะ เราก็มาดูนะคะ ค่า y ของเราเป็นไงคะ <coughs> วิ่งจาก0ถึง1เหมือนกัน ค่ะ ทีนี้ พอตรงกรอบเสียบผืนผ้านอกเนี่ยเรา y เราวิ่งจาก0ถึง1ไอตัวเส้นข้างในช่วงข้างในเนี่ยเราก็ต้องดู ที่ x วิ่งถูกไหม นะคะนั้น x วิ่งจากเส้นสีแดงนะคะนะ งั้นวิธีการง่ายสุดเนี่ยเราเขียน แล้วก็ทดไว้ y เราวิ่งเนี่ย x ของเราวิ่งจากเส้นสีแดงคือมันต้องวิ่งค่าน้อยที่สุดจะอยู่ทางซ้ายมือถูกไหมก็คือเส้นสีแดงนะคะ ไปค่าที่ มากกว่าก็คือเส้นสีเขียวทีนี้สีเขียวเราต้องแปลง นะคะก็คือต้องเขียน ค่า x เนี่ยนะคะ ให้อยู่ในรูปของ ฟังก์ชัน y ใช่ไหม งั้นเนี่ยเมื่อเราแก้ y เท่ากับ x กำลังสองเนี่ยนะคะนะ เราก็จะได้ว่า x ของเราเนี่ยจะเท่ากับ บวกลบ square root y ถูกไหมนะคะนะ งั้นถ้าเกิดว่า จะได้ว่าบวกหรือลบนั่นก็คือว่าเส้นฝั่งขวามือก็จะเป็น x เท่ากับ root y เส้นฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น x เท่ากับ root y ใช่ไหมฝั่งนี้ก็คือ root y นะคะนะ นั้นตัวที่มากกว่าเราก็จะตั้งนะคะ ก็คือ root y ลบด้วย y อ่ะ แล้วลองดูซิจะได้ค่า เท่ากับตัวนี้หรือเปล่านะคะ เราก็ integrate ใช่ไหมคะนะเพราะฉะนั้นตัวนี้มัน integrate ก็คือว่า integrate เหมือนกับเวลาเรา integrate นะคะเราแปลงให้เป็น ฟังก์ชัน ยกกำลังนะคะมันก็จะ integrate ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ใช้สูตรถูกไหม นะคะ ลืมหรือยัง integrate นะคะ x ยกกำลัง n dx ถูกไหม ก็จะได้ x ยกกำลัง n บวก1ส่วนด้วย n บวก1ถ้าเวลาเราเขียนสูตรในรูปของ integrate แบบไม่มีขอบเขตก็ต้องบวกค่าคงที่อันนี้เราอย่าลืมนะ เงื่อนไขคือ n ต้องไม่เป็นลบ1นะถ้า n มันเป็นลบ1ก็ต้องไปใช้สูตร ลอนถูกไหมนะคะนะ เวลาเราจะใช้นะคะนี่เราก็มาดูต่อ นั้นเราก็ได้ออกมาละนะคะนะ ตัวนี้ก็คือ integrate y กำลัง1ส่วน2ถูกไหมก็จะเป็นได้ y ยกกำลังด้วย3ส่วน2นะคะ ก็ต้องหารด้วย3ส่วน2ก็คือคูณด้วย2ส่วน3นะคะ แล้วก็ลบด้วย integrate y คือได้ y กำลัง2ส่วน2 y จาก0ถึง1นะคะ y จาก0ถึง1อ่ะ ก็แทนค่ามาก็เป็น แล้วก็ แทนค่า y ด้วย1ลบด้วยแทนค่า y ด้วย0ถูกไหมนั่นตัวนี้ก็ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากันถูกไหมคะนะคะนะ มันต้องได้เท่ากันแหละนะคะเราก็ตอบเป็นตารางหน่วยอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าตัวนี้ได้ไม่เท่ากันนี่ก็คือ แสดงว่าเราหาผิดที่ใดที่หนึ่งละนะคะเพราะฉะนั้นนี้ก็คือทำให้ดูทั้งสองแบบว่า ในสำหรับโจทย์ข้อนี้เราสามารถหา อินทิเกรต เทียบกับ x ก็ได้หรือเทียบกับ y ก็ได้นะคะนะบางข้ออาจจะต้องแบ่งช่วง ถ้าเทียบกับ x หรือว่าถ้าเทียบกับ y อาจจะง่ายกว่าก็แล้วแต่ค่ามันต้องเท่ากันนะตอนสอบเราก็ทำมาแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะนะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการหาพื้นที่ใต้กราฟเดี๋ยวเรามาดูใน EP ถัดไปเนี่ยเราเอา พื้นที่ใต้กราฟเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในโจทย์ทางธุรกิจยังไงบ้างนะคะ